มาเปลี่ยน มาเติมน้ำกลั่นแล้วน้ำกรดน้ำกลั่นแล้ว เขาจะไม่ได้ขายก้อนใหม่นะครับทุกคน นี่ครับ มันจะมีรูเติมน้ำกลั่นครับ น้ำกลั่นน้ำกรดครับ นี่ เติมตรงนี้ครับแบตเตอรี่แห้งที่จริงมันไม่แห้งนะครับ ทุกก้อนครับ มีน้ำกรดน้ำกลั่นอยู่ข้างในแบตเตอรี่หมดครับ ดูครับ สาเหตุลูกนี้ที่มันไม่มี มันเก็บไฟไม่อยู่ครับ นี่ ไม่มีน้ำสักจุดเลยครับ ไม่มีน้ำกรดน้ำกลั่นสักจุดเลย แห้งสนิทเลยครับ เราก็จะมาทำการเติมน้ำกรดแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ใช้สลิงครับ เข็มฉีดยา หาซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะครับ นี่ เราก็เติมเข้าไปนะครับ เติมไม่ ไม่ต้องเต็ม ไม่ต้องเต็มมากครับ เวลาชาร์จ มันจะ เหมือนมันจะเดือดครับ ไปทำปฏิกิริยากัน แต่มันจะล้นออกมา เติมไม่ต้องเต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ หลังจากประกอบเข้าไปแล้วก็ ไปขับรถเล่นสัก สามสิบ นาทีครับ ให้มันชาร์จแบตก่อน แล้วค่อยมาเทสกันครับ นี่ครับ โอเค